อ่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่องวาสนานำโชคนะคะมื้อนี้วาสนาอยู่ที่วัดอำเภอกูแก้วเนาะค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวมาฟังมาเบิ่งเลขคำนวณปูเลขคำนวณปูงวดที่แล้วให้ศูนย์หาตัวเดียวเด่นไปที่ศูนย์หาเนาะบ่แม่นเพิ่นถือทั้งบ้านบดบ้านหรอบ่ค่ะพี่น้องทั้งหมู่บ้านหรอบ่คือปูเพิ่นให้เน้นๆไปเลยศูนย์ห้างวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าให้เจ็ดศูนย์ห้าเนาะค่ะแต่ว่าผมตัดสองตัวให้ศูนย์ห้าตัวเดียวพี่น้อง เพิ่นก็เข่าเน้นๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งงวดนี้ว่าเพิ่นจะให้มาหรือยังเนาะ เดี๋ยวมาตามแนวทางปูคือเก่าเนาะค่ะเนาะกำลังสร้างหอระฆังพี่น้อง คือตามที่ว่าไว้ในคลิปทุกๆรอบเนาะค่ะที่วาสนามากับแม่เดือนสกาว เพิ่นก็จะได้สร้างหอระฆังเนาะพี่น้องเนาะสร้างหอระฆังกับเพิ่นก็ขาดปัจจัยเนาะค่ะ ทางวัดเพิ่นก็ขาดปัจจัยที่จะสร้างให้มันสำเร็จลุล่วงเนาะเพิ่นก็ขอจิตศรัทธาจาก เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะไผมีจิตศรัทธาสร้างหอระฆังเนาะค่ะพี่น้องช่วยช่วยสมทบทุนเนาะค่ะสร้างหอระฆังวัดอำเภอกู่แก้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเรามาฟังจากปากปูเนาะค่ะ ว่าชาวบ้านทั้งบ้านเพิ่นถืกหลายบ่เนาะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวมาตามฟังเลยค่ะ ยังก่อนค่ะ เพิ่นถืกทั้งบนทั้งล่างเลยบ่ค่ะอ๋อ
แม่น
ยามมันถึก
เจ้าบ่ถืกบ่สร้างบ่ถืกน้ำหมู่บ่ค่ะ
บ่ครับ
โอ้ยเพิ่นบอกก็บ่เอาเนาะศูนย์หาตัวเดียวแหม
เพิ่นถูกศูนย์แปดพร้อมนี่
ศูนย์ศูนย์แปดพร้อมชาวบ้านถืกบ่ค่ะบัดนี้
เพิ่นก็ถูกอยู่ไทบ้านถูกอยู่
ไทบ้านถืกอยู่
ครับ
บ่แม่นถืกเบิดบ้านเพิ่นเนาะตัวเดียวนึงเนาะเพิ่นเปิดเปิดไมค์เนาะเพิ่นเปิดคอไมค์เนาะ
เพิ่น ศูนย์ห้าศูนย์แปดเพิ่น
เออศูนย์ห้าศูนย์แปดโอ้ยศูนย์แปดมาแต่ไสเฮาบ่ได้มาตามบ่
เออศูนย์แปดเพิ่นมาแต่ไส
เพิ่นก็ซื้อจากศูนย์หนึ่งไปถึงศูนย์เก้าเนาะ
อ๋อเพิ่นรูดหลักศูนย์เนาะค่ะ
อ๋อ มันถึงเท่าไหร่ มันถึงเท่าไหร่
จะบ่ตกสี่แสนอยู่
สี่แสนว่าซั่น
สี่แสน
ป๊าด
ลอตเตอรี่อีกเด้
ลอตเตอรี่อีก
ลอตเตอรี่อีก
ตัวใดศูนย์แปดนี่
ศูนย์แปดกับศูนย์ห้า
จักชุดบุ
โอ
จักสุดรู้บ้าน
้ โอ้หอระฆังเนาะค่ะเพิ่นจะสร้างหอระฆังสี่แสน
สี่แสนป้านหอละครั้งเพิ่นเพิ่นของวดนี้งวดแรกเนาะ
เพิ่นขอหางวดเนาะ
เนี่ย
เพิ่นก็
เออเพิ่นขอไม่หางวด เพิ่น
เพิ่นเพิ่นหลุดมาสามงวดเด้
ค่ะ เพิ่นหลุดมาสามรวดเพิ่นก็เลยเปิดขอใหม่
หลุดหลุดมาสามงวดเด้ อืม
เปิดขอใหม่หางวด เพิ่นว่า นี่ก็งวดแรก กะเขาเลยเนาะตัวเดียวเลยเนาะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเดมันจังได๋ศูนย์แปดได้ไหม
ก็เพิ่นไล่ไปตั้งแต่ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้า
บ่
ค่ะ
เพิ่นมักศูนย์ติ
ครับ ถ้าบ่มีศูนย์เพิ่นว่าเพิ่นตาย
โอ้
อายุมันมีศูนย์
อ๋อ
แต่เพิ่นให้เจ็ดศูนย์ห้าเด้
แม่น
เจ็ดศูนย์ห้ากับหยังบ่ เก้า
กับเก้าศูนย์
เก้า
ศูนย์เจ็ด
เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
เนาะ
แล้วก็แต่ว่าแต่ว่าเน้นเน้น
เพิ่นก็เลยว่ามันย่างศูนย์ละมั้ง
เน้นศูนย์ห้า
เน้นศูนย์ห้า
โอ้
อ๋อ
ถึงสี่แสนเลย
อ๋อ
เจ็ดครับ
<laughs>
นะคะหรือว่าตามกูกูเกี่ยวนะคะเนาะเพิ่นกำลังสร้างหอระฆังเพิ่นเอาไว้หางวดเนาะ
อยู่ในนี่มีใครถือน้ำเพิ่นบ่นี่
เพิ่นขอไว้หางวดแต่ว่ารุด ที่ผ่านมาหนูไปสามงวดแม่นบ่
ค่ะ รุดไปสามงวด
ที่ผ่านมาหนูไปสามงวด
เพิ่นก็เลยขอใหม่
สามงวด
เพิ่นเลยมาเฮ็ดขอใหม่
ขอ
ถืองวดผู้เดียว
ขอใหม่
เพิ่นหลุดไปสามงวดเด้
อืม
ทราบบ้านถือหลายบ่คะ
ก็ บ้านนี้บ้านผู้ ใหญ่นั่นก็ถือ
ค่ะ
ถูกหลายอยู่ล่ะ
ถือหลายอยู่
ค่ะโอ้ยก็สิถือหลายแล้วเนาะโตเดียวนึงเนาะเลขแหม
เพราะว่าเลขเพิ่นก็บ่หลายเนาะ บ่ถือ ถือเครื่องหมู่บ้านพุ่นล่ะคิดว่าเพราะว่าเพิ่นอยู่เพิ่นนี่ก็เด็ดเนาะ
ศูนย์ห้า ห้าศูนย์
ครับ
เพิ่นเด็ดเพราะว่าเพิ่นเพิ่นนั่งในเกาะที่ว่าขอผู้ใหม่อิหยังเกาะเปิดใหม่ในเกาะ
อ๋อ ขอเปิด เปิดหัวใหม่วะ
อ๋อเปิดหัวใหม่
เพราะมันหลุดมาสามงวดเด้
อ๋อเปิดหัวใหม่เพราะว่ามันหลุดเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นก็เลยอธิษฐานขอเฮ็ดใหม่เปิดใหม่ให้ได้เฮ็ดได้สร้างหอระฆังบ่
แม่น แม่น
อืม
สร้างอยู่บ้านนี่บ่ค่ะสร้าง
ผมอยู่บ้านพันดอนครับกุมภาวานี่แหละ
อ๋อ อ๋อบ้านดอนกรมเพราะว่า
ถือน้ำเพิ่นบ่ล่ะ
ฮะ
บ่ถูก
ถือน้ำเพิ่นบ่
บ่
บ่ถือ
<laughs>
อือ
น้อย
นี่เพิ่นก็จะเฮ็ดนาคกันนะ
ฮะ
เพิ่นจะปั้นปั้นนาคกันนะต้นไม้
ปั้นนาค นาคปั้นนาคอยู่ต้นไม้น่ะบ่
อ๋ออยู่ตรงต้นไม้นี่บ่ค่ะ
แม่น
ป้าปั้นนาค
อ๋อเพิ่นจะปั้นมากขึ้นอีก
นี่นี่มาถามพ่อเพิ่นนี่ พ่อเพิ่น
นี่เนาะค่ะเพิ่นจะปั้น
เนาะ
ถามเพิ่นถามเพิ่น
พญานาคขึ้นอีกตรงนี้เนาะค่ะหน้า
ถือน้ำเพิ่นบ่พอ
หอระฆังเนาะค่ะเนาะ
ตรงนี้เพิ่นจะปั้น
บ่เอา
เอา
นาค
เจ้ขาบ่ถือเลยคือว่าสิปั้นนาคบ่จังได๋ค่ะ
ใส่เลยค่ะ เลขาบ่ถูกเลยบ่ค่ะเลขา
ปั้นนาคที่
ปันหน้าแค่นี้แหละนี่
อ๋อปั้นนาคเกี่ยวต้นไม้ต้นนี่
อ๋อปั้นนาค
อ่านี่นี่
ค่ะ รวมสร้างหอระฆังนำเพิ่นนะคะท่านผู้ชม
แล้วเพิ่นก็จะปั้นนาคใส่ตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ใส่ใส่
มือหน้าอยู่ผมหน้า
นี่งวดที่แล้ว
ว่าเราเนาะ
ค่ะ กับศูนย์แปดเพิ่นถึงว่าศูนย์แปด
ต้องสื่อมาได้บ่ต้องลาม
เพิ่นรูดเด้
แม่นบ่ค่ะ
นี่ไงเพิ่นเด่นศูนย์น่ะ
เนาะอ๋อเพิ่นเด่นศูนย์
เลขวิ่งไงเลขวิ่งอ่ะเจ็ดกับศูนย์เพิ่นก็เลยรูดศูนย์เลยเนาะค่ะพี่น้อง
ท่านผู้ชม
เก่งศูนย์เด้ของกู
ค่ะโทรหาปูได้เนาะค่ะผู้ใดอยากร่วมทำบุญเนาะ
อ๋อค่ะ
ว่าจะเป็นหงส์แล้วก็เป็นเอ็น
งวดที่ เก็บมันถึกสองตัว เอ้ยเก็บมันถึกสามตัว
ใช่เอาใช่เอาได้เนี่ย
ค่ะ หมายเลขบัญชีปู่กู่แก้วศูนย์สองศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งสามเจ็ด สี่สามสามบัวพระบัวลากตาปุญโญนะคะ รวมทำบุญน้ำปูเนาะค่ะเนาะ เขาถือทั้งบนทั้งล่างถือสี่แสนนะคะเนาะปูเป็นจะที
ค่ะ
เอ็น สร้างเอ็น
สร้าง
พญานาคขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วก็
พญานาคใส่ตรงนี้เนาะค่ะ
หอระฆังให้รวมทำบุญปูมันถือกัน
ทั้งลอตเตอรี่
ทั้งลอตเตอรี่
ถือทั้งบนทั้งล่าง ทั้งลอตเตอรี่อีกเนาะค่ะบ่รู้อีกจักใบเนาะ
เอาถึงกันบ่
เบิดบ้านบ่ถือก็สร้าง
<laughs> เดี๋ยวมาฟังสร้างมาเฮ็ดหอระฆังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
สร้างกูเป็นคนบ้านนี้ก็เลยบ่ถือ
<laughs> สร้างเพิ่นว่าเพิ่นบ่แม่นคนบ้านนี้เพิ่นเลยบ่ถูกโอ้ยเพิ่นให้โชคให้ลาภก็บ่เอานำเพิ่นเนาะค่ะ บ่ถูกจักบาทเลย
เพิ่นบอกซื้ออยู่แต่บ่ซื้อนำเพิ่น
อ๋อเพิ่นบอกซื้ออยู่แต่ว่าหั้นบ่ซื้อนำเพิ่นเนาะค่ะ เออ
ค่ะเฮ็ดไม่ยังไงขอหางวด
ก็เลยบ่ถือ
นี่เด็กคนถือเต็มเต็ม
เต็ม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 ๆตัวใดค่ะ
ซื้อยังก่อน
โอ้ยสาวน้องไห้แล้วที่ทิพย์แล้วเนาะ
<laughs>
ถือเต็มเต็มเลยเด้อ
ถึกเต็มเต็มๆเลยสี่สิบ ปูไปขึ้นเงินอยู่เนาะค่ะตอนนี้
คาราเบล
เป็นจังใดค่ะ เต็มคาราเบลทางผุนได้บ่ค่ะ บ่ได้น้ำเพิ่นบ่ค่ะ โอ้ย นอนเฝ้าซ้ำเฝ้าเอาซื่อๆเนาะเฝ้าซื่อๆอีหลีตอนนี้เขาเจ้าว่า
ต่างว่า เห็นงานเพิ่นเลยบ่ให้โชค
โอ้ย แม่นเพิ่นบ่ให้โชคเลยบ่เอาเองเนาะ
มาเก็บอีกสามศูนย์เนาะ
เพิ่นให้อยู่ติแม่นบ่หลวง
ไอ้เพิ่นก็เขียนใส่เสาไว้อยู่
เพิ่นก็เขียนในเสาไว้อยู่เห็นบ่ซื้อนำเพิ่นเด้
บุญบ่ถือ
บุญวาสนาบ่ฮอดคือว่าน่ะ
เพิ่นเปิด เพิ่นเปิดภูมิใหม่เปิดโชคใหม่เด้ เพิ่นหลุดมาสามงวดแล้วนะคะหลุดมาสามงวด เพิ่นก็ของวดนี้ ขอหางวด ขออีกหางวดงวดนี้เป็นงวดแรกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาตามรับชมรับฟังเป็นหยังก็คือยิ้มใส่ ถือว่าค่ะ
แล้วนั่งรุ่นก็เพิ่นเพิ่นถือทั้งบนทั้งล่าง
โอ้เพิ่นถือทั้งบนทั้งล่าง เลขวิ่งเพิ่นวิ่งเจ็ดเจ็ดกับศูนย์เนาะเพิ่นก็เลยหลุดศูนย์พี่น้อง เพิ่นก็เลยถือทั้งบนทั้งล่างนะคะ
อันสูตรมา
บ้านอะไร
ถึงรถล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
บ้านดอนสวรรค์
แต่บ่ได้น้ำเพิ่นซ้ำ
ผมบ่เอาศูนย์ใส่ครับเอาแต่แปด
<laughs> ซื้อตัวใดค่ะ แปดแปดโอ้ยศูนย์หาตัวเดียวก็บ่ซื้อน้ำเพิ่นเนาะ
บอกให้ซื้ออยู่บ่ได้ซื้อ
ค่ะ
ปันนี้ มันจะเอาแท้มันลืม
ปันสิเอาแท้มันลืมเนาะ งวดหน้าเอาไหมเพิ่นขอหางวดนี้มางวดแรกแล้วเหลืออีกสี่งวด
วันที่เก้า ไปลองลอง ธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เอาค่ะท่านผู้ชม เอาค่ะ วาสนากาขอโตลาไปก่อนเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องวาสนานำโชคนำแน่เนาะค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ